ไม่มีกล่องทอง
กูอยู่บนกู
ข้างบน
ลงล่างให้กูลงล่างให้กูลงล่างให้
ขออยู่บน
มีมีเครื่องส่วนนะ ข้างล่างมีกล่องทองตรงนี้
ข้างล่างมีเครื่องตรวจใช่ปะ
ใช่
ผีเกิดข้างล่าง
ตรงนี้ก็กล่องทอง
ข้างล่างก็เฮียได้ข้างบน มีดูดมีดูด
มามากล่องไว้
โอเคโอเค
เบลเหรอ
กูละกูละไล่ตัวเก่า
เอ่อมีเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวใหม่ พลายพลายพลายกูเปิดประตูแล้วข้างบนข้างล่าง
อยู่ไหนวะนะ
เจอของไวมากอะรอบเนี้ย
มันไปฝั่งนู้นนะฝั่งจุกเด็กอะฝั่งฝั่งเดาเกิดอะ
ได้ครับได้ครับ มันล่อเพื่อนอยู่ว่ะ ชิบหายแล้วแล้วมันเจอถูกคนด้วย
สบาย เฮ้ยเย็ดแม่ไม่มีหีบทองเลยหีบทองไม่เกิดฝั่งนี้เลย
เออ นี่
เบนข้างบนมีที่สวดปะ
ขีดทองอยู่ฝั่งนี้หมดเลยขีดทองอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
เบนข้างบนมีที่สวดไหม
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ก็ไม่มีที่สวดเหรอเนี่ย
นี่ที่สวดอยู่นี่
โอเคแสดงว่าฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมีสองแล้วก็
ตาย
เพื่อนตายแล้ว
ตรงกลาง วิทยาตายไวจัด
ไอสัตว์จะใช้คำว่าตายไวเหอะไอที่นี่เจอแล้วตายเลยปะเนี่ยเจอผีแล้วตายเลยปะเนี่ยหรือไง
ฟังอยู่ข้างล่าง
แย่ว่ะ ตึงว่ะ
ไอเหี้ยมันเจอผีแล้วมันตายเลยอ่ะ ไล่ใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่ได้ไล่ยังไม่ได้ไล่ อยู่กับกูอยู่กับกู น้ำยงมาเลยกี้เกียว อยู่กับกูตรงนี้จุกเด็ก
กูสวด
จุกเด็ก
กะสัจจะ สพเพธัมมาปิศาเจวะ
เป็ดพะโล้
พี่เอาชูเพื่อนได้ปะ
ได้กูเปิดกล่องทองอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อผีให้แป๊บนึง มันเฟดไปตรงกลางล่าง
วะ วชิราวุธังเมสุวรรณ
กูล็อกมือถือให้
นะ คันธาวุธัง อลาวะ
กำลังยื่นข้างบนนะกำลังขึ้นข้างบนนะ
ธังยะ ชมนัสสะ นะยะยาวุธัง
น้ำบดแล้วใช่ปะ
ขึ้นแล้ว
อยู่กับกูอยู่กับกู
โอ้โห พี่แอนแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องตั้งใจเล่นก่อนขอบคุณสำหรับบิดด้วยนะครับ ห้าร้อยว่ะ
อยู่กับกูอยู่กับกู
เฮ้ย
เขาเป็นไร
กูกด skill check สองสองอันพร้อมกันอ่ะพี่เอก
อันติเฉย
เห็นป่ะทุกคนเมื่อกี้
อุ้ย
เบนซ์มาตรงนี้บอกกูนะกูกำลังใส่ทูบอยู่ บันไดกลาง
อะไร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 ไอ้สัตว์ทะลึ่ง ทะลึ่งเลือดกูเต็มทำไมอ่ะ
น้ำโยม น้ำโยมรีพีเกียว
เฮ้ยเอา เอาเยี่ยมาหากูเฉยเลยคุยอะไรวะเนี่ย
กูสวดอยู่กูสวดอยู่จุกดิกนะ
เอออยู่นี้กับกู
เออเพื่อนสวดว่ะ
เฮ้ยมีเปิดไอ้นี่ ไอเดินทะลุประตู
ดูด เฟดทะลุประตู
โอเคแสดงว่ามันไม่มีไม่มีนี่แล้วโดนตันคือโดนตันเลยเว้ย
หรือว่า เดิน เดินเดินชนใช่ไหมเดิน
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
กูสวดตรงบันไดนะ
ผีเฟดเหรอพี่ อยู่กับกูแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยเจอเพื่อน
รีบสวดแล้วเฮียถ้าเจอเพื่อนอะ
เหี้ยกูไปช่วยไม่ทันว่ะเพื่อนตายเพื่อนตาย
ตายเลยเหรอ
ตายดิเพื่อนตายแล้วไม่ได้ไม่ได้มันไปไกลแล้วมันไปไกลแล้ว
มึงไปแฟดให้มันดิ
เพื่อนแม่งวิ่งออกไปเลย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก๊อฟ
เก้าเก้า
โอเค สีสดอยู่ไหนอะ
บันไดฟังกูปะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วหนูอันบนอะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังไม่ได้สวดเลยก็มันมาไล่กูตะกี้จะสวดตรงไหนล่ะ
เก้าเก้าก็ต้องคือเก้าเก้าจริง
มามาหากูมาหากูมาหากู
เพื่อนโดดลงมาจุ๊กเด็กแล้ว
กูสวดข้างบน เขาเพิ่งหาย้ายแม่ง
อุ้ย พี่เอกเหรอเนี่ยใครวะน่ะพี่เอกเหรอ
ไม่ใช่กู กูสวดอยู่นี่แล้วใครเปิดเครื่องอ่ะ
กูแฟดให้กูแฟดให้แล้ว
ไม่มีคนติดเครื่องป่ะ
ว้าย
ฮัลโหลเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนติดเครื่องป่ะ
ว้าย เพื่อนไงรอเฮียอะไรล่ะ
ไม่โอ้โหมันมันดีเลย์เพิ่งขึ้นอ่ะไอ้สีเขียวอ่ะ
ไอ้ก๊อฟมึงไปดิเหี้ย
<laughs> กูอย่างชอบเลยผีตัวเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ไปสักทีกูละงงมึงจริงๆมึงไม่เข้าไปสักทีวะ
มันเฟดมันบอดมันบอดมันแสบมันแสบ
โอ้ ยเฮียเอ้ยกูไม่เข้าใจมึงทำไมมึงไม่เข้าไปสักที
มันเฟดมันเฟดไม่เข้าใจเลยจริงๆ
โอ้ยเฮียเล่นอะไรของมึงเนี่ย
กูกูกูให้มันคืนไปแล้ว
เอาเก้าข้างบน
ให้น้องเข้ามาให้น้องเข้ามา
งงแม่งแม่งไม่เข้าไปสักทีไอ้ก๊อฟอะ
แซบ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  มันเหนื่อยแล้ววะ เฮ้ยอยู่กับกู
เติมไม่น่ากูหมด
เฮ้ยอุ้ยโหหลบไม่ได้
stamina หมดแล้วเดินบังกูเลยนะประเด็น
กูหันแล้วกูพยายามกดหันออกมามันมันโดนได้ไง
วู้ เฮ้ยซาบานันติ
แต่ตันได้สองทีอยู่ไหนก๊อฟ
ว่ากูได้ทั้งคืนนะตัวเนี้ย
รอรอไอ้ตันเออรอเฮียเบนได้มาทำก่อน
ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนอยู่ตรงนี้
กูมีน้ำมนต์อะไม่มีอะประคำอะ
เฟดอยู่กับกู
ที่เบนซ์ประคำเบนซ์
เท่าไหร่
อันหนึ่งหนึ่ง
<laughs> กวนน้ำมนต์ดีกว่าไอ้เหี้ยประคำหนึ่งในสัส
เออปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
หาก่อนหาก่อน
เออ กูนี่แหละตัวแทนประเทศไทยที่จะสู้กับไต้หวัน อยู่นี่ อุ้ยอุ้ยกดเกาะโอ้โหแย่แล้ว เฟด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 ไปกลางกลางล่างอยู่กับกูอยู่กับกู
มีน้ำมนต์ว่ะ น้ำมนต์ก็แรงอยู่ ถ้าปลาโดนนะ
มาเดมาตี้
เอารุยรุย
ไหนวะ โอ้ยเอ็ดแม่
เฮ้ยอยู่กลางล่าง
อยู่นี่อยู่นี่
เออซัดดิ ซัดดิ <laughs>
อย่าบัง
ไปติดไอ้เหี้ย
มันเดินหนีแล้วมันก็ปา โอ้ยผีเหี้ย เล่นลิ้นเกิน
ต้องเอาประคำสามให้กูอะ
เฮ้ยอันติ
แรงนะอันเตีย
เข้าตู้ดิ มันพังผิดตู้มันพังผิดตู้ ผีไปไหนแล้ววะ
ตรงกลางอะทำไหนได้
นี่ไงเจอกูบอดไปก่อนแล้วกูก็ซัดแล้วกูก็ซัดแล้วกูก็ซัด
ไอ้ใครเอายาเปล่าเอายา ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกอุ้ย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 
เรียกมันหนีไปฝั่งนู้นแล้ว เดินเข้าวันสายสิญจน์ไปดิ
<laughs> เพื่อนตายอะน่ะเพื่อนทำเพื่อนเล่นไม่เป็นเพื่อนตาย
เอา ไอ้เหี้ย ตายหาไปแล้ว สวยไอ้สัตว์ผี
ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยหลบ
ประคำอ่ะ
อือกูได้กูได้อีกหมัดกูได้อีกหมัดกูได้อีกหมัด กูได้อีกหมัดกูได้อีกหมัด
พี่เอกเจอประคำปะ
เฮ้ยอุ้ยเปิดเปิดอันติ
ไม่เจอไม่เจอ กูตีตันได้สามแล้วครับ
มาโดนน้ำมนต์กูไปทีนึง
อุ้ยโอ้โหผี
เขามึงลอกเรื่องมากู
เอ้ยกูประคำสามพี่เอกอยู่ไหนชุดเดียวน่าจะตายเลย
ผีสเต็ป
อยู่นี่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 
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ขึ้นบ้านขึ้นแล้วขึ้นหรือเปล่าหรือไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอยู่ข้างล่าง
โอเค
อืมกูได้กูได้อีกหมัดกูได้อีกหมัดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
พี่เอกมีพี่เอกมีตันปะ
มีมีสามเลย
กูประคำสามตันได้ปะ
อยู่นี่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 นี่
เฮ้ยผมไม่กดเกาะพอดีเลยสัตว์
ตันหน่อยตันหน่อย
เฮ้ย
แล้วนึงไม่กดเกาะ เอาเรื่องเลยแล้วกันดิเหี้ย
ว่าซัดดิ
เฮ้ยตีไม่โดนต่อยไม่น่ากูหมดเอาต่อย
อุ้ยเย็ดแม่ยังไม่ตายอีกไอ้เหี้ย
ตายเหรอ ไปหาของก่อนหาของก่อน
เดี๋ยวนะกูโดนเต็มๆเลยนะสามหมัดอะ
มันอยู่ไหนข้างบนเหรอ
หมัดเดียวกูว่าทีเดียวอะตายอะ
เออเออ
ทรงเนี้ย
เดี๋ยวมันได้รู้จักน้ำเหนียว
น้ำเหนียว
ไอ้เบนซ์มาคำสามเบนซ์
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหน กูเจ็บอยู่อะมันอยู่ไหนอะปามังหน่อยโอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาหากูอะ
เฮ้ย อยู่ไหนพี่ mark mark mark
อยู่ตรงกลางล่างกลางล่างกลางล่างมาหากูกลางล่าง แม่ มาดิสัตว์มาดิ
อุ้ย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 
เออ เออจะเฟดแล้วน่ะ นั่งร้องไห้ว่ะ
ยังไม่มันกดอันตีหาพี่เอกเลยวะของจริง
กูกดมันกดติตอนกูโดดเข้าตู้มันช่วยอะไรมันจะทุบกูแรงเลยเหรอ
ไม่มันรอตีไง
ตอนตีอ่ะ
มันตีแรงอ่ะ
ตีท่อยักษ์ตีท่อยักษ์เหรอ
ไม่ได้
เอาว่ะผีเลเวลยี่สิบหก
เฮ้ยยี่สิบหกเลยเหรอ
เพื่อนเลเวลหนึ่งเพื่อนเลเวลหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
เย็บแม่ เพื่อนมันเดินเข้าไปตียับเลยตอนตอนตอนที่สวดเสร็จแล้วมันหยิบไม้หวายไปแล้วมันก็ซัดใหญ่เลยเขาเปิดเกาะแม่งก็ซัดไม่สนใจอะไรไปเลยไอ้เหี้ย